ซื้อเสื้อให้ลูก หลอกกว่าตัวจริง
เฮ้ยนี่ตัวจริงเนี่ยตัวจริง
เยี่ยมมาก
อย่าลงไปสิอย่าลงไปละอย่าลงไป ไอ้แมวก็ทำ อ้าวก็มีกับต่อ การที่เล่นที่จะแบบน้องการเล่นดีมากเลยวันนี้ ใส่เสื้อทันด้วย ไม่มีอะไร
ถามว่าป่าหายเจ็บยัง
โอ้ยใส่เกงแล้วเนี่ย
เอาไว้ว่าอะไร
แม่ลูกแม่ลูก
พี่การเก่งมากเลยตามไปดูแต่มุกตาแล้วเก่งมาก
การเล่นเก่งมาก